ในช่วงนี้เราเปิดนะคะกิจกรรมบาทเดียว
ค่ะ
เนื่องจากว่าพ่อให้แม่ให้แต่ละร้านเนี่ยส่งของมาให้ขายบาทเดียวเยอะมาก
เพราะฉะนั้นต้องยกมือไหว้งามๆก่อนนะคะ
นะคะ ค่ะสาธุนะคะ
ขอบพระคุณพ่อให้แม่ให้ทั้งหลายนะคะที่
คาดว่า
ค่ะ
สนับสนุนรายการของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงเย็นๆอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ คาดว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะช่วงเย็นนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขออ่ะอย่าอย่า
มันจะไม่ได้กลับบ้านนะคะ
เอาละค่ะเรามาตอบ
รอบต่อไปเป็นปินโตเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตามคนนี้นะคะตามคนนู้นค่ะตามโก้ไปเลยนะคะ
ปิน
ปิ่นโตปิ่นโต
ใส่ละเพลง
ตามคนนี้ไปนะคะไม่มีลีลาท่าทางนี่ไม่ขายนะคะ
โอ้ ยน้อ
มาแม่อ้ายมาแม่
เดินเฉยๆนี่ไม่ขายค่ะ ยางซื่อๆบ่ขายยางซื่อๆ
ก็
บาทเดียว
บ่ขาย
จะเปิดประมาณกังออกมานั่งสมองเห็น
นี่นี่ ไว้
อาจารย์อาจารย์
ปฏิโทขายปิ่นโตบาทเดียวมีอยู่บ่อนนี้พี่น้อง
เออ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 
อันไผอยากได้ปินโตไผอยากได้ปินโตบาทเดียวบาทเดียวมาลำวงกันเด้อลำวงเด้
บาทเดีย
อ
วบาทเดียวเจ้าค่ะ
เจ้าก็ยางไปไกลแท้ละคอยแน่บ่เห็นโฮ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 ชูโฮ
เชิ ญ
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนหอเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนั่งตีคิ้วโก่งรอบัตรโค้งจากชายปากพูดจาขออย่ามากล้ำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนาผู้ขาเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่า เยสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
เอายกมือหน่อ
แถวไม่ขยับเลยนะแถวไม่ขยับเลยหัวกับหางติดกันแล้ว
ย
กฐินผ้าป่างานวัดงานโยม มาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งนวลอนงตามชารำวงตาบึงเหาะจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไพรชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอนักใครที่เมื่อคราโบกมืออำลา
หมดแล้วโอเคค่ะอันนี้คือเส้นนะคะคุณแม่ขานะคะสามคำบอกให้คนทางบ้านนะคะ
ค่ะ
เตรียมเงินไว้ด้วยนะบาทหนึ่งบอกให้คนทางบ้านรู้หน่อยว่า บาทเดียวนี้เป็นอย่างไรสามค่ะสามพยางค์
บาทเดียวเจ๋งค่ะ
เชิญค่ะซื้อเลยเอ้ย
โอ้โห สามคำค่ะ
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าค่ะ จากไหนนอนนับนิ้วก่อน
สุดยอดมากค่ะ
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 โอ้สีไม่ขาย
โอ้ยขายเพิ่นโลเพิ่นบอกมวน อันนี้ยังคะ
ยอดมากค่ะ
ยอดมากค่ะโอ้ยมีแต่ยอดไม่มีผลเหรอฮะ
ยอดมากค่ะ
จริงใจค่ะที่เพิ่นให้
จริงใจค่ะที่เพิ่นให้
จริงใจที่เพิ่นให้ไม่ขาย
สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามพยางค์นะคะ เอาเอา เอายังไงก็ได้ให้มีคำว่าบาทเดียวร่วมด้วย
อ่า
ต่อไปนะคะอย่างไรก็ได้ให้มีคำว่าบาทเดียวร่วมด้วยไม่กำหนดพยางค์แล้วค่ะ
บาทเดียวมีค่าค่ะ
บาทเดียวมีค่า
บาทเดียวมีค่าเย้
บาทเดียวก็ซื้อได้
บาทเดียวก็ซื้อได้
บาทเดียวก็ซื้อได้ซื้อเลยอะไรพี่พี่ไพกระซิบด้วยเหรอ
พูดใหม่ครับพูด
อ้าวห้ำหน่อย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  โอ้ย
ไปเลยไปเลย
จะแมนแลนไว้ค่ะเอาไปเลยลูกเอาไปให้แม่เลยลูกไป
น้องหน้าซีดจนหน้าเขียวเลยนะคะ
โอ้ยจะแมนเนาะ
เด็กหน้าเขียวเลย
อ้าวต่อไป
ที่นี่ปิ่นโตบาทเดียว
ที่นี่ปิ่นโตบาทเดียว
ผ่านผ่าน
บาทเดียวสามารถซื้อได้
บาทเดียวสามารถซื้อได้
บาทเดียวสามารถซื้อได้ปิ่นโตโชว์ด้วยค่ะโชว์ด้วยใครที่รับปิ่นโตแล้วโชว์ด้วยนะคะ
ท่านต่อไปค่ะ
บาทเดียวสนุกด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาทเดียวซื้อได้ค่ะ
บาทเดียวซื้อได้เชิญเลยค่ะ
บาทเดียว ซื้อ บาทเดียวซื้อ
บาทเดียวก็ซื้อได้คือกันค่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมีคำว่าก็
ก็มีคำว่าก็พยายามอย่าซ้ำนะคะบาทเดียวเดี๋ยวพี่คะบาทเดียวอะไรนะคะ
ที่นี่มีบาทเดียวให้ซื้อด้วยค่ะ
ที่นี่มีบาทเดียวให้ซื้อด้วยนะคะ
เดี๋ยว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 ค่ะ
ของดีถูกด้วยจ้ะ
ของดีถูกด้วยผ่าน
บาทเดียวซื้อได้ค่ะ
บาทเดียวซื้อได้
บาทเดียวสนุกได้
บาทเดียวสนุกได้
บาทเดียวซื้อได้ครับ
บาทเดียวซื้อได้
ทำหน่อยเก็บไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไปก่อนทำหน่อย
บาทเดียวก็เกินคุ้มค่ะ
บาทเดียวก็เกินคุ้มเอาต่อต่อต่อ
บาทเดียวมีที่ไหน
บาทเดียวมีที่ไหน
ที่นี้ที่นี้
บาทเดียวก็ถูกได้ค่ะ
บาทเดียวก็ถูกได้ เอาน้องสุดรอกันน้องสุดรอกันน้องสุดรอกันพี่น้อยน้องสุดรอกัน
เอาก็มีครับแล้วนี่
บาทเดียวมีค่า
บาทเดียวมีค่า
เออ
บาทเดียวมีค่าแล้วก็ใส่ข้าวไปทำบุญได้ด้วยค่ะ
นี่ ตรงคอนเซปต์เลยนะคะตรงคอนเซปต์เลยแถมเลยค่ะตรงคอนเซปต์เลยไปทำบุญให้พระด้วย
แถมหัวแถมเพิ่นเนี่ย
เออโดนใจคำไหนโดนใจเราจะแถมพี่น้อยอ่ะบาทเดียวเลยคะ
บาทเดียวมีค่าค่ะ
บาทเดียวมีค่าซื้อแค่ปิ่นโต
ใส่ข้าวไปให้ครูบาก็ได้
โอ้ อันนี้อันนี้
หูจักที่บอก
โดนกว่าโดนกว่า
ไม่ได้มันเกินไปคำหนึ่ง
แถมไหมแถมไหม
บุญเกิน
บุญเกินแถมเลยค่ะจะไปให้ครูบาพนำไม่ค่ะแถมของแถมเรามีอยู่ค่ะของแถม
เอาหวดก็แล้วกัน
หวดก็แล้วกันนึ่งข้าวไปให้ครูบา
กะว่าอยากจะได้เยอะ
ๆอ่าอ่า
หนึ่งบาทประหยัดค่ะ
หนึ่งบาทประหยัดนะคะ
คิด
หนึ่งบาทก็มีค่ะ
หนึ่งบาทก็มีค่ะด้วยค่ะ
หนึ่งบาทมีค่าค่ะได้ใส่ข้าวไปทำบุญที่วัดด้วย
ใส่ข้าวไปทำบุญที่วัดส่วนใหญ่จะไปทำบุญที่วัด
มีค่าค่ะใส่ข้าวไปทำบุญก็ได้ค่ะ
นี่เอาด้านนี้
เริ่มลอกข้อสอบกันแล้วนะคะเริ่มลอกข้อสอบแล้ว
บาทเดียวมีค่าสำหรับที่นี่ค่ะ
บาทเดียวมีค่านะคะสำหรับที่นี่เดี๋ยวค่ะ หลังจากบาทเดียวท่านที่มาทราบไหมคะว่าเป็นตลาดอริยะด้วยที่นี่ ตลาดอริยะคืออะไรคะ อ่าทีนี้อะไรก็แล้วแต่ให้ใช้คำว่าตลาดอริยะด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะคะ ใส่คำว่าอริยะเข้าไปคุณจะพูดอะไรก็อย่างก็อย่าคุณนะคะ
ค่ะ
ใส่คำว่าอริยะเข้าไปแล้วเราจะขาย
อ่าอย่างเช่น ตลาดอริยะร้อนแท้ ตลาดอริยะคนหลายแท้ ตลาดอริยะของถูกแท้
ยกตัวอย่างมากมันหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเหรอ
คนอื่นไม่ได้พูด
ตลาดอริยะ
สนุกมากค่ะ
อ่าอย่าลืมคำว่าตลาดอริยะสิ
ตลาดอริยะสนุกมากค่ะ
อ่าต่อไปค่ะ
ตลาดอาริยะสนุกมากค่ะ
อย่าหลอกกันที่ล่ะ
ลอกลอกข้อสอบลอกข้อสอบ เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน
ตลาดอาริยะคือคืออย่างคะ
ขายของถูกค่ะ
ตลาดอาริยะขายของถูกแท้
เอ้ ยผ่านผ่านผ่าน
ตลาดอาริยะมีหนึ่งเดียวในโลก
อะไรนะอะไรนะ
ตลาดอาริยะมีหนึ่งเดียวในโลกแถมเลยแถมค่ะแถม
มา เมื่อเมื่อกี้เขามีพายมากระซิบ
ว่า
เนี่ยคนขายนี่แหละมากระซิบ
เหรอ
อืม
อ้าวคุณแม่อย่าเพิ่งไปค่ะ เกินเสร็จแล้วเกินเสร็จแล้วถอยนิดนึงนะจ้าจ้า
ตลาดอาริยะขายของถูกดีจ้า
ขอให้ของถูกดีจ้าค่ะ
มีจ่าน้ำเด้อมีจ่าน้ำ
เป็นบุญอริยะ
เป็นบุญอาริยะเชิญค่ะ
เป็นบุญอริยะ
อ่ะเชิญกินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะคะบาทเดียว
ขอบคุณค่ะก๋วยเตี๋ยวฟรีไงเมื่อกี้พิธีกรไปให้กินให้ซื้อคูปอง
ตลาดอาริยะ ขายก๋วยเตี๋ยวดีดี
ตลาดอาริยะขายก๋วยเตี๋ยวดีดีให้
โอ้สุดยอด
คุณขารู้สึกว่าใครจะมาต่อคิวเพิ่มเติมมีมีเพิ่มเติมด้วยเหรอคะนั่น
รู้สึกว่าจะสุดที่
สุดสุดตรงไหนคะสุดตรงไหนคะ
เอาพี่น้อยจำได้ว่าสุดที
อ่า รอบต่อไปขอ่นั่งรอแป๊บนึงนะคะคุณพี่ค่ะ
สุดที่อ่าอ่าอ่าสุดที่นี่
อ่า
สุดที่ตรงนี้ค่ะตรงเสื้อสีชมพูนี่หรือไง
สุดสุด สุดสุดตรงไหนคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีรอบต่อไปให้สนุกสนานนะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวรอบนี้เราต้องลำก่อนนะคะ
อ่าเชิญค่ะ
อ่านะคะสุดที่เสื้อเสื้อลายนี่เอา
ตลาดอาริยะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
เอาเสื้อสีชมพูมาปิดก็ได้ค่ะ
ตลาดอริยะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
มาปิดท้ายให้เขาหน่อยจะได้จำง่ายๆ
โดนไหมถ้าโดนบอกด้วยนะข้างบนเชิญเลยค่ะพี่
ตลาดอาริยะบาทเดียวค่ะ
ตลาดอริยะบาทเดียว
โกขา
ค่ะ
มันนานจังเลยค่ะกว่าจะตอบจบทุกคนเออ
นานจังเลยกูจะตอบครบคุณไปแจกเลยไหม
ขายเลย
ขายเลยนะคะ
เอารอบหน้าถามใหม่
อ่ารอบนี้เพลงมาขายเล
ขายเลย
ย โอ้ยมันดีใจมันดีใจดีใจกันแต่แห้งๆเลยเด้อ
ชะ เฮโปรโมชั่น เฮ
เฮ้
ชะ
เฮ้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 เออถึงพี่เสื้อสีชมพูนะจ๊ะไม่ต่อนะจ๊ะ อ้าวมาสนุกรอบต่อไปขายอะไรคน ถ้าเอารอบหน้าคนอื่นนั่นแหม่เอิญเพิ่นมาเอาแน่ผู้พ้นท่านได้บาทเดียวมาบาทเดียวพี่
เปิดรอบใหม่แล้วนะคะรอบใหม่ตรงกลางเลยค่ะรอบใหม่
บาทเดียว มาเอาปินโตบาทเดียวแล้วแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้าน
เชิญค่ะ รอบใหม่ตรงกลางนะคะรอบใหม่ เชิญค่ะตรงกลางเวทีค่ะ
ใครที่เป็นคนเก่านะคะ
ค่ะ
ให้ไปตามเพื่อนมาหนึ่งคนค่ะคนที่ยังไม่ได้
พี่ลุกเลย พี่พี่เสื้อเสื้อทหารน่ะ
อ้าวไปตามคนที่ยังไม่ได้มาซื้อของแล้ว
จาก อีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รุดระคนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
ไอ้ไอ้ พี่
ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน
จ้า
ถ้าตื่นสายก็พอรู้กันค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออ แต่รถบีบก็รีบลุกโคกตากเป็นความลำบาก ที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นจริงสือ โอลาเนอคอยมันง่วงนอนฮะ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  แต่งตัวงามบ่แม่นสำอางย้อนค่อยบ่มีกะตังจับใจท้ายถอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอน ผู้ชมคู่ควงและคู่เว้าวอนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนค่อยมันยังจน ที่มีภัยมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำทนเก็บดวงใจจนจนมาเพื่อคนรักจริง
หน้ากระดานเลยค่ะ เป็นแถวหน้ากระดาน หันหน้าไปด้านโน้นเลยค่ะ
มีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกเอ้าค่อยคนบ้านนอกคือสิบอกลาแอบอิง ค่อยจึงต้องละเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร โย่
แถวเป็นหน้ากระดานเข้าแถวหน้ากระดาน
โย่ โย่
สองแถวเลยค่ะสองแถวหน้ากระดาน
แต่งตัวงามแม่นสำอางย้อนค่อยบ่มีกะตังจับใจท้ายถอนชุดทำงานเด็กความนั้นและชุดนอน
หันหน้าไปด้านเวที
ผู้ชมคู่ควงและคู่เว้าวอนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนค่อยมันยังจน สิมีภัยมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำทนเก็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริง
หัน
มีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอกค่อยคนบ้านนอกคือสิบอกลาแอบอิง ค่อยจึงต้องละเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยบ่สูงสิงกับภัย ฮ่า
หันหน้าไปด้านเวทีนะคะแถวที่จะซื้อต่อไปนะคะเรามีสองแถวให้แล้ว
ค่ะ ขอถังให้คนเต้นมันๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
ใครเต้นถูกใจพิธีกรจะขายให้เลย รอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวแถวแถวหนึ่งนะคะ เราก้าวไปหนึ่งเก้าสองเก้าค่ะ